พรุ่งนี้ราคาน้ำมันมีความเคลื่อนไหวนะครับ แจ้งปรับราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้ วันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาน้ำมันพรุ่งนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามกันเลยครับ แจ้งปรับราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้ วันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งราคาน้ำมันจะปรับเพิ่มขึ้น ยกเว้นน้ำมันดีเซล ซึ่งราคายังคงเดิม ส่วนในกลุ่มแก๊สโซฮอล์จะปรับเพิ่มขึ้นมาลิตรละ สามสิบ สตางค์ ส่วน อี แปดสิบห้า จะปรับเพิ่มขึ้นมาลิตรละ สิบห้า สตางค์ เราจะไปดูราคาน้ำมันในแต่ละชนิดสำหรับวันพรุ่งนี้กันนะครับ ว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง เริ่มกันที่ ไฮพรีเมียมดีเซล S ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบหก บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ไฮดีเซล S ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ ราคาจะคงเดิมเช่นกัน ไฮดีเซล S บี สิบ ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ สิบเก้า บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ ราคายังคงเดิม ไฮดีเซล บี ยี่สิบ เอส ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ สิบเก้า บาท สี่ สตางค์ ราคาคงเดิมเช่นกัน ส่วน อี แปดสิบห้า พรุ่งนี้ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ สิบแปด บาท สิบเก้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สิบห้า สตางค์ อี ยี่สิบ เอส ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบ บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด พรุ่งนี้ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์ และปิดท้ายที่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า พรุ่งนี้ราคาจะอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา สามสิบ สตางค์เช่นกัน โดยราคาดังกล่าวเป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งยังไม่รวมกับภาษีบำรุงท้องที่นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะเติมน้ำมันในราคาที่ถูกต้องรีบเติมภายในวันนี้นะครับ เพราะราคาดังกล่าวจะมีผลตั้งแต่ ห้านาฬิกาหรือตีห้าของวันพรุ่งนี้ วันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะใช้รถใช้ถนน ก็ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยความปรารถนาดีจากช่องของเรานะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแจ้งราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้ และเรายังมีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจสามารถกด Subscribe ช่องของเรากันได้นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ